ผมมาตกปลา
ใหญ่มาจริงสิ มันไม่ค่อยมีผล
โอ้วิ่งมากเลยครับโอ้ยอะไรวะ ฮะ อุ้ย เรียบร้อย แล้วก็คิดถูกแล้วแหละว่าที่เราตีปลาเนี่ย ถูกป่ะ
รู้สึกไม่ไหว
ขี้เกียจตื้อเนาะ กว่าจะเจอตัว โอ้หมานจริงๆตกปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ไม่เหมือนหมึกนะหมึกนี่ตกยังไงก็ไม่ได้
<laughs> ตีเข้าไปเถอะหมึกนี่
ปลานี่ตกยังไงก็ได้
สนุกเนาะ สนุกสนานครับ สนุกสนานไม่พอเราทำกับข้าวได้ด้วยนะ
เนี่ยดึงเขาไป
นี่แหละครับเหยื่
เขาบอกว่าปลาใหญ่ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อที่ใช้นะครับ หนอนยาง 1.8 เวลาตีเราก็ ตีออกไปแล้วก็ค่อยหมุนมาครับผม มีตัวเดียวก็กัด นี่แหละครับ เห็นไหมครับ <coughs> ใจเย็นครับผม หลุดทีนี้ก็เอาทีหน้าครับ <laughs> อุ้ย ตะวันตกดินแล้วจะตกดินแล้วครับสวยมากครับ
ปลา
สวยมากครับครับ ปลาก็กินครับ ปลาก็กินแต่ว่า <laughs> ก็อยากจะดูตะวันตกดินด้วยครับ ตะวันตกทะเลนะครับไม่เคยเห็น เอาปลาก่อนครับผมวิ่งมากเลยตัวนี้อุ้ยขนกลมหรือเปล่า เจี๊ยบ กลมหรือเปล่า อ๋อครับผมนี่แหละครับตัวที่เรา อร่อยตัวที่มันอร่อยทอดอร่อยมากเลยตัวนี้ครับ ว้าว นะของสุดยอดอยู่ครับยังสุดยอดเหมือนเดิมครับ อุ้ยอุ้ยปลาอะไรครับ
คนครับแต่ที่ผมไม่ค่อยใหญ่
เอาสิครับ โอเคไซส์สวยครับผม
ปลาอยู่ซ้ายมือจริงนั่นน่ะ
<laughs> โอ้โหครับร้องลอกร้องเลยครับรุ่น ลอกร้องโอ้โหอีกแล้วครับอุ้ยแม่งหลุดโอ้ย นี่แหละครับ เอา ตีกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก่อนไม่เป็นไรหรอก นะคงปลาไม่กินก่อนผมหรอก
กี้ทำปลาหลุดไปแล้วมัน พาฝูงหายไปเลยครับผม มันไปทางซ้ายมือหรือยังครับ ปลาผมว่าไปทางซ้ายมือแล้วมั้งนะเกียรติ
ผมลองตีแล้วมันเงียบเลย
ลองตีไปหน่อยดิ
ต่อผมก่อนเนี่ย
ไม่หรอกผมก็ตีไปทางซ้ายเหมือนกัน
น้ำมันลึกไง เนี่ย
ผมมาค้างคืนเกาะผีครั้งแรกกับแกเลยนะนาเจนนะ
นี่แหละ
ผมกลัวมากเลยบอกตรงๆว่ามาครั้งแรก <laughs> เดินไม่ห่างเขาเลยแหละ
มืดจริงๆ
สีขนกลมนี่มันแข็งแรงเนาะ
แรง
ยอมเลย
ตัวดิตัวมันคมวักเลย
โอ้ยพอทำปลาหลุดแล้วมันเงียบจริงๆเลย ผมว่ามันพาฝูงหนีแล้วมั้ง กลับไปหัวเดิมไหม
กลับไปเดี๋ยว
กลับไปหัวเดิมไหม
กลับไปกันพระอาทิตย์จะตกดินนะ หมดแสงแล้ว น่าจะพอก่อนไงเพราะหมดแสงไง
เอางั้นก็ได้
ไม่มีแสงก็ไม่ค่อยเอาแล้ว
น้าเป็นอะไรนะ นาเกียรติเป็นอะไร
ก็เลย ออกหาใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาปลาใหญ่มันติดหน้ามัน ไม่เวิร์กไง
กัดโอ้ยังอยู่ครับ สู้กับมันหน่อยถ้าปล่อยมันวิ่งอย่างเดียวนี่มัน ได้ใจครับ ต้องสู้กับมันครับเดี๋ยวมันหลุด นี่ไงครับกลมครับนี่ครับเวลาของเขาสีขนกลม นี่ครับผม นี่เขาเรียกว่าสีขนกลม ตัวอ้วนๆ
ตัวลาย ยืนตกปลาเนี่ยไม่เมื่อยนะพอยืนทำงานทั้งวันเนี่ยโคตรเมื่อยเลย
<laughs>
ไก่เอง
หลุดหรือเปล่าครับโอ้ยหลุดครับ ครับ
ปลาปกติปลาจะเน่า
อ๋อ อืม อยู่ไหมครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับผม
ขึ้นอย่างนี้แปลว่า
เฮ้ย มันหลุดตรงนี้อีกแล้ว อ่อนจังเลยเราเนี่ย นั่นไง ดูนะลีลานะเขาครับผม มา อุ้ย อุ้ยสีขนกลมครับผม นี่แหละครับสุดยอดไปเลยครับ คงหมั่นไส้ที่ผมปล่อยปลาบ่อยครับ แกก็เลยจัดโชว์ซะเลย อืม กัดดีมากเลยครับตรงนี้ กัดดีมากเลยครับ น่าจะกลมครับผม สู้กับเขาหน่อย กลมจริงด้วยกลมบล็อกกลมบล็อก
ตรงนี้กลมกำลังมา
กลมกำลังมาครับ กลมเหมือนกัน ตามกัดจนได้ครับ สีขนกลมครับวิ่งแบบนี้ ลวดแบบนี้ครับ นี่แหละครับ ไม้ต่อไม้ครับ วิ่งดีมากครับ มันตั้งหลักครับ มันตั้งหลักได้มันหลุดแน่ครับ ปากฉีก ครับผม ไม่ได้ตีหมึกครับตีปลาครับผม ถึงจะไม่มีแสงแล้วผมว่าปลามันก็ยังกินอยู่ครับผมยังกินเรื่อยๆอยู่ครับครับใช่ครับ กินเรื่อยๆของมันครับปลา มันไม่เกี่ยว เหยื่อบางตัวมันก็ไม่เกี่ยวกับแสงกับอะไรครับ มันไม่สนเกี่ยวกับแสงอยู่แล้วเมื่อมันหิวมันก็ต้องกินแหละครับ มันเป็นปลานักล่า เราก็คือนักล่าเหมือนกัน กัดไม่โดนเลย โดนแค่เหยื่อ ยามนี้มันก็กัดดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ว้า เล็กหน่อยก็อร่อยครับผม เงียบ พูดไม่ได้เลย เอาเลยครับโอ้ยหลุด เอาไหมครับมาด้านนี้บ้าง นี้มีตัว อืม มีตัวเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีตัวครับ กัดไม่โดน โอเคกลับละทีนี้ อ๋อโอเคกลับได้ครับมืดละ ผลงานวันนี้ครับผม โอเค ปลาชุบแป้งทอดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ มันก็จะไม่มีแป้งแน่นะ
ว้าว โอเคอยู่ หนาไปก็ไม่อร่อย นี่แหละประมาณนี้แหละ พ่อครัว คนทำกับข้าวครับ
เอาตัวเล็กมาทำหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาไปให้แมว
อือฮึ ว้าว น้าแร่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่
เป็นคนแรกคนเดียวเลยใช่ป่ะ
นั่งอยู่เนี่ย
โอ้
กลับมาก็นั่งแล่เลย
สองคนเลยนะ
เดี๋ยวเลยแหละนั่งแล่อยู่เนี่ย
โอเค เสร็จแล้วครับผม